เอ๊ะทำไมหนูเป็นหนักขนาดนั้นนะ
ดีขึ้นเลยเนาะ
ใช่หน้าดูเด็กอันนี้มันดูเป็นแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
จริง ตัวหน้าเนี่ยจะมีลักษณะมีแก้มต่อกันเนาะก็เลยทำให้รูปหน้าเนี่ยดูไม่ค่อยเป็นเส้นต่อเนื่องกันหรือว่าไม่มี continuity นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นว่ารูปหน้านะครับก็ดูเนียนเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับมี continuity ของตัวกรอบหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญกระเป๋าแก้มตรงนี้ครับก็ยกขึ้นจากเดิมที่มันมีความคล้อยอยู่บ้างนะครับแต่ที่สำคัญเลยครับวันนี้เราไม่ได้ใช้วิธีการเติมใต้ตาโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นการยกบริเวณรอบๆดวงตานะครับหรือว่า ligament หรือเอ็นรอบๆใบหน้านั่นเองนะครับซึ่งตัวเอ็นรอบๆเนี่ยครับจะช่วยให้ตาน้องเนี่ยดูสดใสมากยิ่งขึ้นดูลึกน้อยลง
เอ๊ะทำไมหนูเป็นหนักขนาดนั้น
ดีขึ้นเลยเนาะ
ใช่หน้าดูเด็กอันนี้มันดูเป็นแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
จริงๆทั้งที่ตอนนี้เราแบบ no make up เลยใช่ไหมครับเนาะเพราะว่าเมื่อกี้หมอเช็ดยาฆ่าเชื้อไปแล้วเนาะ
ใช่
ก็จะสังเกตว่าใต้ตาของเราเห็นไหมครับว่ามีลักษณะ
แล้วหน้าเรียวขึ้น
เนาะหน้าดูเรียวขึ้นด้วยเนาะ
เห็นความเดียว
บีมีคลินิก by บ้านหมี The Beauty that you can trust ความงามที่คุณไว้ใจได้